สวัสดีครับผมรัฐมนตรีเก้าครับ เออจะ ซื้อคอมพิวเตอร์ให้เด็กนักเรียน เล่นเกม ช่วยรักษาความสะอาดที่โรงเรียนครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ รัฐมนตรีที่ ศึกษาธิการเปรี้ยวค่ะ หนึ่งหนูจะช่วยโรงเรียนเด็กพิการค่ะ สองหนูจะช่วยให้นักเรียนที่ไม่มีพ่อแม่ค่ะ และพี่น้อง ยากไร้ สามหนูจะช่วยให้คุณครูทุกท่าน ให้สอนอ่านนักเรียนมากขึ้นขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมรัฐมนตรีศึกษาธิการเบียร์ ผมจะเพิ่มงบประมาณให้โรงเรียนทั่วประเทศไม่ว่าจะเป็นบนดอย ชายแดน หรือถิ่นทุรกันดารต่างๆ ผมจะเพิ่มคุณครูไปบรรจุ ให้ทุกโรงเรียนให้เพียงพอสำหรับชั้นเรียนต่างๆ ผมจะซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรัฐมนตรีศึกษาธิการจ๋าค่ะ นโยบายของฉันคือ หนึ่ง ติดแอร์ให้นักเรียนทุก โรงเรียน สอง ซื้อคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนเพื่อไว้หาข้อมูล สาม ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้นักเรียนทุกโรงเรียน ขอบคุณค่ะ
สองสาม
สวัสดีครับ ผมรัฐมนตรีตัวยครับ วันนี้ ผม จะช่วยให้โรงเรียนการศึกษาบริการสอน เด็กให้ดีขึ้น และอ่าน หนังสือทุกวันจะ ซื้อคอมพิวเตอร์ ให้เด็กหาข้อมูลความรู้และ ติดแอร์ใน ห้องเรียน ทุกห้องขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พบกับรัฐมนตรีปีใหม่ค่ะ นโยบายของฉันคือ หนึ่ง ช่วยโรงเรียนขาดแคลน สอง ซื้ออุปกรณ์การเรียนให้ สาม ซื้อแอร์ให้ สี่ ซื้อโต๊ะนั่งเล่นให้ ห้า ซื้อโทรศัพท์ให้ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผม รัฐมนตรีศึกษาธิการดีมครับ นโยบายของผมก็คือผมจะสั่งซื้อคอมพิวเตอร์ให้เด็กๆทั่วประเทศครับ ผมจะให้เด็กๆค้นหาข้อมูลการเรียนครับ และเวลาว่างๆผมจะให้เล่นเกม เช่น เกมต่อสู้ เกมยิงปืน เกมยิงแข่งรถครับ และผมจะติดตั้ง ไวไฟ ให้เด็กๆครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันรัฐมนตรีศึกษาธิการไม้ค่ะ นโยบายของฉันคือจะดูแลโรงเรียนทั้งประเทศ หนึ่ง จัดเวลาเรียนวันละ สอง วิชา เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ สอง ถ้านักเรียนขาดโรงเรียนเพราะแคสเกมครูก็จะซื้อคอมพิวเตอร์แคสเกมให้นักเรียนคนละหนึ่งเครื่องและจะติด ไวไฟ คนละหนึ่งเครื่องค่ะ ขอบคุณค่ะ